สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีเลขปักหลักหน่วยบนครับงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขเด่นหลักหน่วยครับเป็นสูตรที่ผมได้คิดค้นคำนวณขึ้นมาหาตัวเลขเด่นให้กับสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับคำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น ปักหลักหน่วยบนสรุปเลขชนกันนะครับ เพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักหน่วยบน เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่นปักหลักหน่วยบนนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดนะครับ 7 สูตรครับ 7 สูตรการคำนวณครับ เมื่อได้สูตรเลขสูตรที่คำนวณได้ตามสูตรนะครับ ผมก็จะนับแต้มชนกันทั้ง 7 สูตรเลยครับ เพื่อหาเลขตัวเด่นนะครับ ปักหลักหน่วยบนครับ มาดูกันในสูตรแต่ละสูตรครับ หลักการคิดการคำนวณครับ ผมก็จะนำรางวัลที่ 1 งวดล่าสุดครับ วันที่ 16 เมษายน เลขท้าย 2 ตัวล่าง เลขท้าย 3 ตัวล่างครับ มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่นนะครับ มาดูสูตรที่ 1 ครับ สูตรที่ 1 ให้นำหลักแสนบวกหลักหน่วยบนบวกเลขคงที่คือ 3 ครับ หลักแสนรางวัลที่ 1 นะครับคือ 1 ครับบวกหลักหน่วยบนคือ 7 ครับบวกเลขคงที่คือ 3 เท่ากับ1บวก7บวก3ครับในสูตรที่ 1 ครับแสนบวกหน่วยบนบวก3เท่ากับ 7 1บวก7บวก3 1บวก7เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ 11 ครับได้เลข 11 ครับเอา 1 ตัวหลังเลขทำสูตรครับได้ 1 ก็บวกจากเลข 1 เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับนี่คือสูตรที่ 1 ครับต่อไปสูตรที่ 2 ครับสูตรที่ 2 ให้นำหลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยบนครับหลักหมื่นรางวัลที่ 1 คือ 0 ครับบวกหลักหน่วยบนคือ 7 ครับบวกหลักหน่วยบนคือ 7 ครับเท่ากับ0บวก7บวก7ครับในสูตรที่ 2 ครับหมื่นบวกหน่วยบวกหน่วยบนเท่ากับ0บวก7บวก7 0บวก7เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ 14 ครับได้ 14เอา 4 ตัวหลังเป็นเลขทำสูตรครับได้ 4 ก็บวกจากเลข 4 เพิ่มกันไปนะครับให้ได้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ครับนี่คือสูตรที่ 2 ครับ ต่อไปสูตรที่3ครับให้นำหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนนะครับ หลักพันรางวัลที่1นะครับคือ0ครับบวกหลักร้อยคือ7ครับบวกหลักหน่วยบนคือ7เท่ากับ0บวก7บวก7ครับ ในสูตรที่3ครับพันบวกร้อยบวกหน่วยบนเท่ากับ0บวก7บวก7 0บวก7เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ14ครับได้14อยู่4ตัวหลังเลขทำสูตรนะครับได้4ก็บวกจากเลข4เพิ่มขึ้นไปนะครับให้ได้เลข9ตัว9หลักครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ครับนี่คือสูตรที่3ครับ ต่อไปสูตรที่4ครับสูตรที่4ให้นำหลัก10บนบวกหลักหน่วยบนบวกเลขคงที่คือ3ครับหลัก10บนก็คือ8ครับบวกหลักหน่วยบนคือ7ครับบวกหลักเลขคงที่คือ3เท่ากับ8บวก7บวก3ครับในสูตรที่4ครับ10บวกหน่วยบนบวก3เท่ากับ8บวก7บวก3 8บวก7เท่ากับ15 15บวก3เท่ากับ18ครับ ได้18เอา8ตัวหลังเลขทำสูตรครับบวกจากเลข8เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ครับนี่คือสูตรที่4ครับต่อไปสูตรที่5ครับให้นำหลักหมื่น รางวัลที่1บวกหลักหน่วยบวกเลขคงที่คือ3ครับหลักหมื่นรางวัลที่1ก็คือ0ครับบวกหลักหน่วยคือ7ครับบวกเลขที่คือ3เท่ากับ0บวก7บวก3ครับในสูตรที่5ครับหมื่นบวกหน่วยบวก3เท่ากับ0บวก7บวก3 0 7เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ10นะครับเอา10ได้10เอา0ตัวหลังเลขทำสูตรนะครับได้0ก็เขียน0นะครับนับลด1แต้มคือ9บวกเพิ่มอีก2แต้มคือ1 2ครับ แถวที่1 9 0 1 2แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ9คู่4 0คู่5 1คู่6 2คู่7ครับอย่าได้สูตรที่5ครับ9 0 1 2 4 5 6 7ครับนี่คือสูตรที่5ครับต่อไปสูตรที่6ครับ สูตรที่6ให้นำหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนบวกเลขที่คือ9ครับหลักร้อยรางวัลที่1ก็คือ7ครับบวกหลักหน่วยบนคือ7ครับบวกเลขที่คือ9เท่ากับ7บวก7บวก9ครับในสูตรที่6ครับร้อยบวกหน่วยบนบวก9เท่ากับ7บวก7บวก9 7บวก7เท่ากับ14 14บวก9เท่ากับ23ครับเท่ากับ23ครับเอา3ตัวหลังเลขทำสูตรครับได้3ก็เขียน3ครับ นับลด2แต้มคือ2 1บวกเพิ่มแต้มคือ4แถวที่1 1 2 3 4แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ1คู่กับ6 2คู่7 3คู่8 4คู่กับ9ครับจะได้สูตรที่6ครับ1 2 3 4 6 7 8 9ครับต่อไปสูตรที่7ครับสูตรที่7ให้นำหลัก10บนบวกหลักหน่วยบวกเลขที่คือ9ครับหลัก10บนนะครับหลัก10บนก็คือ8ครับบวกหลักหน่วยคือ7ครับบวกเลขที่คือ9ครับเท่ากับ8บวก7บวก9ครับในสูตรที่7นะครับ10บนบวกหน่วยบวก9ครับเท่ากับ8บวก7บวก9 8บวก7เท่ากับ15 15บวก9นะครับเท่ากับ24ครับ24เอา4ตัวหลังได้ทำสูตรครับได้4ก็เขียน4ครับนับลด1แต้มคือ3บวกเพิ่มอีก2แต้มคือ5 6ครับแถวที่1 3 4 5 6แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ3คู่กับ8 4คู่กับ9 5คู่0 6คู่กับ1ครับจะได้สูตรที่7ครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ครับนี่ สรุปเลขทั้ง 7 สูตรนะครับ นี่คือข้อมูลนะครับ เลขเด่นนะครับ ตามสูตรที่คำนวณทั้ง 7 สูตรครับ เมื่อได้เลขเด่นทั้ง 7 สูตรนะครับ ผมก็จะนับแต้มชนเด่นกันครับ ทั้ง 7 สูตรสรุปชนกันนะครับ เพื่อหาเลขเด่นปักหลักหน่วยบนนะครับ มานับแต้มกันนะครับ ตั้งแต่เลข สูตรที่ 1 เป็นต้นไปครับ จะชนกี่สูตรนะครับ สูตรที่ 1 มานับตั้งแต่เลข1ครับ เลข 1 จะชนกี่สูตรครับ เลข1ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตรครับ เลข 1 ชน 7 สูตรนะครับ เป็นตัวที่ 1 ครับ เลข 1 นะครับ ชน 7 สูตรครับ เลข 1 นะครับ 7 สูตรนะครับ เลข 1 ครับ ต่อไปเลข 2 ครับ เลข 2 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร สูตรที่ 7 เลข 2 ไม่มีนะครับ 3 4 5 6 8 9 0 1 เลข 2 ไม่มีข้ามไปเลยครับ ต่อไปเลข 3 ครับ เลข 3 ครับ สูตรที่ 1 1 สูตร สูตรที่ 2 สูตรที่ 3 เลข 3 ไม่มีนะครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ไม่มีเลข 3 ครับ ข้ามไปเลยครับ ต่อไปเลข 4 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตรครับ เลข 4 ครับ เป็นตัวที่ 2 ชน 7 สูตรครับ เลข 4 ครับ เลข 4 ครับ เป็นตัวที่ 2 ครับ เลข 4 นะครับ เป็นตัวที่ 2 ชน 7 สูตรครับ ต่อไปเลข 5 ครับ มานับแต้มเลข 5 เลยครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร สูตรที่ 6 เลข 5 ไม่มีนะครับ 1 2 3 4 6 7 8 9 ไม่มีเลข 5 ข้ามมาเลยครับ ต่อไปเลข 6 ครับ เลข 6 นะครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตรครับ เลข 6 เป็นตัวที่ 3 ครับ ชน 7 สูตรครับ เลข 6 นะครับ ตัวที่ 3 7 สูตรนะครับ ต่อไปเลข 7 ครับ เลข 7 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร สูตรที่ 4 เลข 7 ไม่มีนะครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 ไม่มีเลข 7 ครับ ต่อไปเลข 8 ครับ เลข 8 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร สูตรที่ 5 เลข 8 ไม่มีครับ 9 0 1 2 4 5 6 7 ไม่มีเลข 8 ครับ ต่อไปเลข 9 ครับ เลข 9 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตรครับ เลข 9 ครับ ชน 7 สูตรครับ เลข 9 ครับ ชน 7 สูตรนะครับ เลข 9 ครับ ต่อไปเลข 0 ครับ เลข 0 สูตรที่ 1 เลข 0 ไม่มีนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ไม่มีเลข 0 ครับ สรุปนะครับ สรุปเลขเด่นทั้ง 7 สูตรนะครับ เลขที่ชนทั้ง 7 สูตร จะมีเลขชนอยู่ที่นะครับ 4 ตัวครับ สรุปเลขเด่นชน 7 สูตรครับ 4 ตัวมีเลข 1 เลข 4 เลข 6 เลข 9 ครับ 4 ตัวนี้นะครับ เลข 1 เลข 4 เลข 6 เลข 9 เป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบนครับ สรุป 7 สูตรชนกันนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ ในเลขเด่น 4 ตัวนี้ครับ จะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับ จะเป็นเลข 1 จะเป็นเลข 4 จะเป็นเลข 6 จะเป็นเลข 9 หรือไม่ตามสูตรที่คำนวณครับ ส่วนตัวเด่นที่สุดครับ ความน่าจะเป็นครับในจำนวนเลข 4 ตัวครับ 1 4 6 9 4 ตัวครับ เป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบนครับ แต่ผมสรุปความน่าจะเป็นนะครับ ผมเน้นนะครับ ผมเน้นไปที่เลข 1 ตัว 1 ครับ เน้นไปที่เลข 1 ตัว 1 เน้นไปที่เลข 6 ตัว 1 ครับ เน้น 1 กับ 6 ครับ วางตำแหน่งหลักหน่วยครับ ก็มาลุ้นกันครับว่า 1 กับ 6 จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ แต่เด่นจริงๆก็คือเลข 6 ครับ เลข 6 นี่เด่นชัดเจนกว่าเลยครับ เลข 6 ครับ เด่นกว่าเลข 1 ครับ นี่คือข้อมูลแนวทางเลขปักหลักหน่วยบนครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ เลข 1 4 6 9 จะมาหลักหน่วยหรือไม่ครับ เลขเด่นที่เน้น 2 ตัว 1 กับ 6 ครับ แต่เน้นจริงคือเลข 6 จะมาตามสูตรนี้หรือไม่ครับ เน้นไปที่หลักหน่วย งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2562 นะครับ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจครับ ข้อมูลนี้เป็นแนวทางเท่านั้นครับ เลขเด่นจะมาตามสูตรนี้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันครับ ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นะครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลสูตรเลขเด่นปักหลักร้อยบนครับ สรุปเลข 7 สูตรชนกันได้เลขเด่น 4 ตัว 1 4 6 9 นะครับ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรไว้ดีๆเลขเด่นๆ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ